ครับมาอีกแล้วครับเคยิ่งเจริญเครดิตครับวันนี้เอารอกหยดน้ำนะครับ ตัวสวยๆมาให้นะ เลือกชมเลือกพิจารณานะครับ ตัวนี้เป็นรอกจากค่าย weebass นะครับเป็น weebass Depth นะครับ ตัวนี้ ก็ เลียนแบบคล้ายๆกับตัวอันเทเลสเหมือนกันนะลักษณะรูปทรงเขา ตัวนี้จะมีคลิกเสียงปลาลากด้วยนะครับ เวลาปลาลากออกไปก็จะมีคลิกเสียงนะครับนี่ <coughs> จะมีคลิกเสียงปลาลากนะครับ ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านี่ครับ จะมีคลิกเสียงปลาลากเวลาปลาลากออกนะครับนี่ เป็นรอกใหม่นะครับนี้ ก็ มีนานาจองแล้วบอกให้วางมัดจำก็บอกเดี๋ยวเช้าจะโอนให้ก็เงียบหายไป ผมก็เลยบอกเอามาประชดซะเลยนะครับ ตัวนี้ก็1250นะครับ พร้อม ออกเดินทางเลยนะครับนี่1450บอกรับแล้ว ไม่โอนก็จัดไปเลยครับประชดไปเลย แล้วไม่ต้องมาซื้อกับผมอีกนะครับ คนนั้น1450นะครับตัวนี้ นี่ครับ รอกตัวนี้ เดี๋ยวผมบอกสเปคก่อนนะครับ เป็นรอกหมุนขวานะครับสเปค เดี๋ยวผมขออนุญาตดูข้างกล่องให้เพื่อความชัวร์ รอบนะครับรอบ ตัวนี้ ลูกปืน6+1เป็นลูกปืน NMB นะครับ ลูกปืนกันน้ำเค็มนะครับ ระบบ แขนกาไฟ แขนรอกกราไฟเบรกได้สูงสุด17ปอนด์หรือ8กิโลนะครับนี่ รอบที่ตัวบอกไว้ว่า รอบ 7.3 ต่อ 1 นะครับนี่ รอบเร็วด้วย ครับ พลังเบรก8กิโลไม่ธรรมดานะครับ8กิโลในน้ำ ก็มาพร้อมกับ ในกล่องเขาก็จะมี คู่มือการรับประกันนะครับ การเคลมสินค้าติดต่อยื่นเรื่องแจ้งรายละเอียดนี่ส่งเคลมสินค้าตามนี้เลยวิธีการเขาแล้วก็มี ถุงผ้ามาให้ครับถุงผ้า ครับ ก็ เป็นรอกน้ำหนักเบามากครับเบาน้ำหนักเพียง200กว่ากรัมเท่านั้นนะครับ นี่8ลูกปืน8กิโล6+1ลูกปืน ไหนล่ะ น้ำหนักเพียง178กรัมเบา เบาเบามากครับ178กรัม เบากว่าสกอร์เปียนอีก หมุนนุ่มๆลื่นๆนะครับนี่แขนแต่งแขน ลายคาร์บอนเคฟลา ก็ประมาณนี้ครับตัวเขา ก็ลองเปรียบเทียบรอกใหม่ๆนี้นะ ลองเปรียบเทียบดูในดาด้าปีปีต็อกต็อกก็ได้ครับ เพราะราคามันมีบอกอยู่แล้วมันโกหกกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ว่าราคามันไปขนาดไหน ถ้าสนใจยังไงก็ ลองเปรียบเทียบราคาดูถ้าเกิดมัน พอใจราคานี้ก็ทักมานะครับผมครับ สวัสดีครับ